สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับเช้าวันที่ 12 พฤษภาคม 2563 นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ได้มีการลงทะเบียนมาตรการเยียวยา 5,000 บาทนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็ผมจะขอสรุปสถานะนะครับที่เงินเข้านะครับซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับมาจากข้อมูลที่ได้มีการแชร์บน Twitter นะครับสำหรับคนที่มีประสบการณ์เงินเข้าต่างๆว่าอยู่สถานะไหนแล้วบ้างตรวจสอบอย่างไรแล้วบ้างนะครับ ซึ่งผมจะขอแยกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับสำหรับส่วนแรกเลยนะครับก็คือคนที่มีสถานะเป็นสีเขียวนะครับที่บอกว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา 5,000 บาทนะครับซึ่งสถานะนี้นะครับได้รับการโอนเงินแล้วบางส่วนนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับว่ารอบการโอนเงินแต่ละวันเนี่ยสำหรับสถานะนี้เนี่ย เป็นใครบ้างนะครับซึ่งก็สามารถเช็คได้เหมือนคลิปที่ผมได้มีการเคยทำไปเนาะเช็คบนเว็บทางคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ อันนี้สำหรับใครที่อยู่สถานะนี้นะครับคือได้รับสิทธิ์อยู่แล้วแต่ว่าก็ต้องรอนะว่าจะได้รับการโอนในวันไหนนะครับซึ่งเขาบอกมาว่าจะโอนให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้แน่นอนนะครับ สำหรับส่วนที่2นะครับก็คือคนที่อยู่สถานะสีส้มนะครับที่เขียนว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์นะครับวันนี้เป็นที่ฮอตฮิตมากนะครับสำหรับส่วนนี้นะก็คือสถานะของเขานะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับแต่ว่าบางส่วนเนี่ยมีการได้รับสิทธิ์แล้วก็ได้รับการโอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยไม่ได้มีการเปลี่ยนสถานะนะครับโดยคนที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็มีการโอนเงินเนี่ยมีทั้งส่วนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยลงพื้นที่แล้วนะครับกับส่วนที่เจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้ลงพื้นที่ด้วยนะครับดังนั้นณปัจจุบันสถานะนี้เนี่ยยังมีคน2จำพวกด้วยกันเนาะที่ได้รับสิทธิ์แล้วแล้วก็บางคนก็ยังอยู่ระหว่างการที่ทบทวนสิทธิ์อยู่นะครับและส่วนสถานะสุดท้ายนะครับส่วนสถานะที่เป็นสีเหลืองนะครับที่บอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขนะครับ ซึ่งคนที่ได้รับการโอนเงินสำหรับสถานะนี้นะครับส่วนมากสถานะนี้เนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวก่อนนะครับจึงจะได้รับการโอนเงินนะครับซึ่ง จากคนที่โทรหา call center นะครับก็บอกว่าถ้าเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วเนี่ยรอบการโอนเงินคือทุกวันอังคารนะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์ที่นอกเหนือจากตรงนี้นะครับสำหรับสถานะนี้เนาะสีเหลืองนี้เนาะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าไม่ได้เปลี่ยนสถานะเลยแต่ว่าได้รับการโอนเงินแล้วนะครับแต่เท่าที่ผมดูข้อมูลมาในส่วนนี้คือ ทุกท่านที่ได้รับการโอนเงินตามรอบนะครับก็คือจากสีเหลืองเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวก่อนนะครับจึงจะได้รับการโอนเงินเนาะ นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูตามข้อมูลนะครับที่ได้มีการแชร์กันของเช้าวันที่12นี้นะครับว่าแต่ละท่านนะครับมีรอบการโอนเงินอย่างไรและข้อมูลเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบการโอนเงินแบบปกติก่อนนะครับก็คือคนนี้นะเขาบอกว่ายื่นทบทวนสิทธิ์ไปเมื่อวันที่30เมษายนนะครับสถานะเปลี่ยนเนี่ยคือวันที่4พฤษภานะครับแล้วก็มีเงินเข้านะครับในวันนี้วันที่12พฤษภาคมนะครับซึ่งเป็นของธนาคารออมสินนะครับก็เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และท่านต่อมานะครับบอกว่าลงทะเบียน28มีนานะครับส่งข้อมูล16เมษายนนะครับบอกว่าไม่ผ่านใน30เมษายนแล้วก็ลงทะเบียนทบทวนไปเมื่อ30เมษายนเช่นเดียวกันแล้วก็บอกว่าสถานะเนี่ยผ่าน4พฤษภาแล้วก็เงินเข้าวันที่12พฤษภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับธนาคารกสิกรไทยเนาะ และต่อมานะครับของเขาเองนะครับบอกว่าลงทะเบียนไม่ผ่านนะครับบอกว่าเป็นเกษตรกรนะครับเลยยื่นทบทวนสิทธิ์ไปเมื่อ 29 เมษายนนะครับสถานะเปลี่ยนเป็นผ่านเมื่อ 4 พฤษภานะครับข้อความเข้า แล้วก็เงินเข้าวันที่ 12 พฤษภาคมนะครับของเขาเองเป็นธนาคารกรุงเทพนะครับแบบระบุบัญชีนะครับอันนี้ของเขาไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็มีการโอนเงินเข้าได้เช่นเดียวกันนะครับและต่อมานะครับอันนี้บอกว่า 12 มีนานะครับไม่ผ่านเพราะเป็นนักศึกษาก็ได้ทำการยื่นทบทวนสิทธิ์ไปสถานะเปลี่ยนวันที่ 4 พฤษภาว่าได้สิทธิ์นะครับแล้วก็มีการโอนเงินเข้าเมื่อวันที่ 12 พฤษภาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับธนาคารกรุงไทยเนาะสำหรับต่อมานะครับก็คืออันนี้เขาฝากเคสไว้เป็นตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าของเขาเนี่ยมีการบอกว่าได้สิทธิ์แล้วเนี่ยเลขบัญชีไม่ถูกต้องนะครับเขาก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็มีการเปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ มี SMS แจ้งมาว่าได้รับสิทธิ์แล้วก็มีการโอนเงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้สำหรับคนที่อยู่สถานะนี้ว่ายังไงก็ต้องมีการเปลี่ยนเป็นสถานะสีเขียวก่อนนะครับและต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของคนที่ได้รับการโอนเงินแต่ว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงสถานะนะครับอันนี้เขาก็บอกเหมือนกันนะครับว่าเขาในทบทวนสิทธิ์ไปนะครับสถานะอยู่ระหว่างทบทวนสิทธิ์ตลอดนะครับแต่ว่าตี 3ของวันที่ 12 นี้นะครับก็มีข้อความเข้าว่าเงินโอนเข้าแล้วก็ได้รับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ และส่วนต่อมาเช่นเดียวกันเขาก็บอกว่าสถานะไม่เปลี่ยนเลยนะคะแต่ว่าของเขาเนี่ยมีการโอนเงินแต่ว่าได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือสถานะของ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็บอกว่าสถานะไม่เปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับแต่มี SMS แจ้งมาว่าได้รับสิทธิ์มานะครับแล้วก็อันนี้ก็น่าจะมีการโอนเงินในลำดับต่อมานะครับ ส่วนต่อมานะครับเขาบอกว่ายื่นทบทวนสิทธิ์ไปเมื่อวันที่ 1 พฤษภานะครับไม่เคยขึ้นสีเขียวเลยนะครับแต่มาวันนี้นะครับตอนตี 1ก็บอกว่าได้รับสิทธิ์แล้วก็เงินก็เข้าเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็บอกเช่นเดียวกันนะครับบอกว่าเมื่อวานเนี่ยยังเช็คสิทธิ์ทบทวนสิทธิ์อยู่เลยนะครับแต่ว่าตอนตี 3เนี่ยก็มีการ โอนเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสถานะนี้ ต่อมานะครับเมื่อวานยังทบทวนสิทธิ์นะครับวันนี้ผ่านแล้วนะครับได้รับเงินธนาคารกรุงเทพจ้านะครับอันนี้สำหรับสถานะทบทวนสิทธิ์อีกเช่นกันนะฮะ แล้วก็ท่านนี้นะครับก็บอกว่ายังไงดีข้อความไม่เห็นมานะครับอันนี้เขาเช็คทางบนคอมพิวเตอร์เนาะแล้วก็มาบอกว่าโอเคเงินเข้าแล้วนะครับตอนตี 4:59 นาทีนะครับสำหรับเช็คบนคอมเนาะ แล้วก็อันนี้อีกเคสหนึ่งครับก็บอกว่าเขาโทรเช็คให้เพื่อนนะครับว่าทบทวนสิทธิ์ 30 เมษาเจ้าหน้าที่เนี่ยโทรมาให้ไปหาสำหรับ ชี้แจงข้อมูลต่างๆเนี่ยวันที่ 8 เดือน 5 นะครับ 12 พฤษภาก็ได้รับสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็โทรเช็คกับ call center เนาะ สำหรับท่านใดที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับสถานะของตัวเองก็คอมเมนต์มาได้นะครับ มาแชร์ข้อมูลกันเนาะ แล้วก็ในรอบการโอนเงินอื่นๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบนี้มานำเสนอเทคนิคดีๆตลอดอยู่เสมอนะครับ และใครที่มีประสบการณ์หรือว่าแตกต่างจากข้อมูลที่ผมนำเสนอมานะครับ เอามาแชร์กันเนาะ เพราะว่าอันนี้ผมลองรวบรวมสำหรับคนที่เคยได้รับการโอนเงินมาสำหรับวันนี้เนาะว่าเขามีแนวทางยังไงนะครับ จะได้มาแชร์ข้อมูลกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับ จะทำคลิปอย่างนี้มาเรื่อยๆยันจบโครงการเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ